สิ่งที่เราอยากทำมาตลอดนะก็คือการหาโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆ แต่ว่าการที่จะไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องแบบทำงานเก็บเงินเนาะใช้เงินก้อนใหญ่แล้วเราก็รู้สึกแบบเสียดายตังค์แต่ว่าครั้งนี้เราตั้งใจว่าเอาเว้ยลองดูสักครั้งหนึ่งเอาเงินเก็บที่เก็บมาสักพักหนึ่งเนี่ยมาเที่ยวยุโรปครั้งแรก
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่วิหารดูโมนะคะ มันยิ่งใหญ่มากทุกคนตอนที่มาถึงคือแบบโห ขี่จักรยานเข้ามาแล้วมันแบบ picture มันใหญ่มากอะคือตึกมันสูงแบบ สร้างได้ไงก่อน สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ วันนี้เราได้ซื้อตั๋วแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอคุณไกด์แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในเลยดีกว่า แล้วเขาขึ้นไปวาดได้ยังไงอะ คือมันสูงมากเลยอะ แล้วมันก็สวยมาก เขาบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นอาคารโดมแห่งแรกที่ไม่ใช้เสาค้ำอะ แล้วก็ตอนนี้นะที่ที่ Florence เนี่ยเขาก็ยกย่องให้ว่าโดมเนี้ยเหมือนเป็นสิ่งสำคัญในใน Florence ใช่ไหม ก็จึงไม่สามารถมีตึกใดอะสร้างสูงกว่า อาคารนี้ได้ หรือมหาวิหารนี้ได้ เรารู้แล้วเว้ยว่าเขาขึ้นไปวาดข้างบนได้ยังไง เราถามเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเห็นรูตรงนั้นไหมที่มันจะเป็นรูที่อยู่ในช่องอะใช่ไหมเขาก็จะเอาไม้เข้าไปขัดที่รูเพื่อให้มันเป็นเหมือนคานอะ แล้วก็เอาไม้อะ สร้างเหมือนคล้ายๆกับ
นั่งร้านนั่งร้าน
ทาสีอะ เออนั่งร้านที่เราไปก่อสร้างไปทำสีอะ อืม ที่นี่นะคะมันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งด้วยนะ ซึ่งสามารถขึ้นไปดู rooftop ไปดูวิวเมืองได้เลย
ได้
เพราะตรงนี้มันก็คือที่ที่สูงที่สุดนะ แต่ว่ามันต้องซื้อตั๋วแยกแล้วเราไม่ได้ซื้อ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวก็ฝากขึ้นไปดูด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นไม่ไหวค่ะ เข่าไม่ค่อยดี สี่ร้อยหกสิบสาม ขั้น <laughs>
เออเหมือนเดินขึ้นวัดเลยนะ
ใช่ใช่แต่เราว่าน่าจะสนุกแหละ
ใช่
เอาล่ะ ไป
ขอขึ้นรูปจากอินเทอร์เน็ตให้หน่อย
เดี๋ยวขึ้นรูปจากอินเทอร์เน็ตมาให้ดูแทน กลับมากินกันอีกแล้วนะคะ พักไม่ได้เลย และนี่ร้านเด็ด ขอบอกว่าถ้าใครมาห้ามพลาด เป็นไอติมกับกาแฟค่ะ ชื่อร้านวิโวลี่ เดี๋ยวเราขึ้นร้านไว้ให้ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
เรียกว่า aperitivo
Aperitivo
แต่ว่ามันผสมกับไอติมมานะ
เป็นค็อกเทลเหรอ อืม อืมอืมอืม เป็นแบบเหมือนแบบเชอร์เบต ไอติมเชอร์เบต แต่อันเนี้ยของเด็ดเขาบอกว่าเป็นแก้วไอติมแช่แข็ง แล้วก็ใส่กาแฟลงไป อืม ว้า อืม very good มีคนถามแล้วว่าอร่อยไหม นั่งรีวิวอยู่หน้าร้านอ่ะ อืม อันนี้คือเด็ดมาก
เด็กกว่าร้านหน้าบ้านนะ
เด็ดกว่า
เหรอ
Cheers อืม
ใครมาฮะ
แฮเบาๆอยู่นะ
อ่ะ
นั่งดูบรรยากาศ กินอาหารอยู่ในอิตาลีมันก็เฟี้ยวดีเนาะ เฮ้อ อ้าวคนเข้ามาไม่หยุดเลย
One hour later.
โอ้ย แล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของวันนี้ค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจุดไฮไลท์ของเราในวันนี้มันคือเซอร์ไพรส์นะ ไผ่พาเราปั่นจักรยานมาโดยที่ไม่บอกว่าไผ่จะพาไปไหน เราก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะพาไปไหน ขี่จักรยานขึ้นมาเราก็ดูดิ วิวโคตรสวยอ่ะ น่าจะเป็นจุดบนภูเขาของ ของ Florence นะคะ พอมองลงไปข้างล่างก็จะคือเห็นวิหารที่เราไปมาเมื่อเช้า แล้วก็ เห็นบ้านเมือง มันดีมากเลยอะทุกคน ที่สำคัญก็คือเวลามันได้มากอะพระอาทิตย์ตกอะ เตรียมมาปะเนี่ย
อือฮึ
พระอาทิตย์ตกหกโมงห้าสิบสี่ ไม่มีห้องน้ำด้วยทุกคน อ๋อเหรอ ถ้าใครอยากมานะคะ ที่แห่งนี้ชื่อว่า Piazza Michelangelo <laughs> พยายามพูดให้ถูกนะ เดี๋ยวใส่ชื่อเข้าไว้ให้ดีกว่าค่ะ รับรองว่า perfect ต่อ จริงๆ การเดินยามค่ำคืนใน italy มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะคือมันมีตอกซอกซอยที่มันน่าค้นหา แล้วมันก็มีความสวยทุกๆมุมอะเออไฟเฟยสีเสืออะไรมันดูเข้ากันไปหมดเลยอะ แล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งที่เราโดน TikTok เนี่ยตกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราไปเปิดเจอ TikTok อันหนึ่งเว้ย มันเป็นร้านอะไรนั้นกำลังต่อแถวเดี๋ยวดูกันเลย <laughs> ไม่ยอมบอกด้วยนะ นี่แหละแถวที่เราต่ออยู่นะคะ ภาษาฝรั่งเศสที่นี่เขาเรียกบาบาเบเฮ้ย
บะบะไบคือชื่อร้าน
บาไบบาไบชื่อร้านบาไบก็เนี่ยจริงๆมันก็คือ
เมื่อกี้บอกว่าภาษาอะไรนะฝรั่งเศส
ภาษาฝรั่งเศส
<laughs> ประเทศอะไรกันแน่
รู้ไหมเราอยู่ italy แต่เราแบบว่า เราชอบคิดว่าเขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันบ้าไปแล้ว
Uh.
ตรงนี้มันคือช่องที่เขาไว้ขายไวน์ค่ะ มันเป็นไวรัลเราไปเจอที่ไหนมาไม่รู้แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยต้องมาว่ะ แล้วพอมาถึงก็รู้สึกว่าเออมันน่าน่าสนุกดี เพราะว่ามันต้องแบบมาต่อแถวเพื่อที่มาซื้อไวน์จากรู คือนึกออกว่าร้านอาหารเนี่ยมันมีไวน์ขายร้านเขาก็มีไวน์ขายแต่เราไม่อยากได้ไงเราอยากมาซื้อจากรูเพราะว่ามันดูอะไรลึกลับ Please get um sparkling red. Sparkling red.
Sparkling? Oh yeah.
Yeah, sparkling red and um orange. Orange. Sure. ลืมถ่ายคลิปเลยมัวแต่ตื่นเต้น แล้วก็ลืมว่าถึงคิวตัวเองแล้ว
ใช่ อ่า
อือหือเราเขาเอาให้อะ ได้มาแล้วหลังจากที่ต่อแถวมาอยู่ไหนได้เวลาเริ่มเลยดีกว่า ต้องกิน light ๆก่อนเนาะกิน orange ก่อน อืม เอาดีนะ ว่าไม่ได้เลยนะ เออ เลด ทุกอย่างมันก็เหมือนอยู่ในหนังเลยอะค่ะ <laughs> เออ เหมือนหลุดมาจากหนังนิยายอะไรสักเรื่องหนึ่ง เอาแหละ พอก่อนของค่ำคืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อกันที่ ทัสคานีค่ะ เจอกัน ไป
The next day.
เราก็ออกเดินทางกันแล้ว เช้านี้นะครับ ไปเช่ารถมาแล้ว แต่ว่ารถที่อิตาลีเนี่ยมันเป็นเกียร์ manual หมดเลยอะ คือ คือมันมีเกียร์ออโต้เว้ย แต่มันแพงมากเลย เราก็เลยเลือกเกียร์ manual แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมที่อิตาลีคนถึงนิยมใช้เกียร์ manual ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ วันนี้เราจะไปที่มอนเตปุเชโน ไร่ไวน์ซึ่งก็ขับไปแค่ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมง เราจะไปท่องโลกธรรมชาติของอิตาลีแล้วก็ไร่ไวน์กันนะครับ ทางเข้ามาก็แบบเป็นออฟโรดแล้วนะคะ เป็นแบบหินลูกรังทั้งเส้นเลยตั้งแต่เลี้ยวเข้ามา แล้วก็ข้างในนี้ก็เป็นไร่องุ่นเต็มเลยนะ เมื่อกี้เรามองดูข้างๆทางเราเห็นองุ่นมันแบบดำๆแล้วอ่ะ เขาบอกว่าฤดูนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยว ช่วงแบบ October เนี่ยนะ ดีมาก ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ในนี้เขาก็บังคับว่าห้ามขับเร็วกว่า ยี่สิบ อืม ก็ค่อยๆไป เออ ทางมันลึกลับดี นี่ Direct Sale โอ้โห
นี่ไง
กว่าจะถึงบ้าน ลาโตเล
เดี๋ยวเราไม่ไป
นี่ ลาโตเล Direct Sale กว่าจะเจอเซล เป็นแค่เมลา Hi ประตูเปิดแล้วค่ะทุกคน คือเราไปคุยกับเขา เขาก็ โอเค ซีซี เฮ้ย ดูแบบ มาจากที่ใดไม่รู้เลยอ่ะ มีรถแดงอยู่หนึ่งคัน โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ นี่ โอ้ยรถคันนี้สวยเท่มาก ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีแล้วนะข้างบนนี้
ทำไมเขามาจอดไกลจัง เอ้ยเขามาจอดลึกจัง
Ten minutes later.
ที่เรามาไร่ไวน์ครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะมาชิมไวน์ที่ชื่อว่า Brunello di Montalcino ค่ะ ซึ่งเป็นไวน์ที่สามารถผลิตได้ในเมืองมอนทาซิโนเท่านั้นนะคะ ไวน์นี้ก็ถือว่าเป็นไวน์ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งของโลกใบนี้เลยค่ะ
Oh my god.
และที่สำคัญนะคะ ที่ไร่นี้นะคะก็คือไร่ไวน์ที่ส่งไวน์ให้กับร้านเชียงใหม่ของเราที่ New York นั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังชิมไวน์แล้วนะคะ เขาก็พาเรามาที่ห้องแบบดีมากเลยอะแบบมันดู private สุดๆ ดีเนาะเขาก็มาแนะนำไวน์แต่ละตัวของ Product ของไร่นี้ เริ่มจากตัวแรกก็เป็น <coughs> Red Blend อือฮึที่เขาบอกว่าอันนี้เหมาะกับวัยรุ่นนะ
A few moments later.
อืมมันพิซซ่าเด็กๆนะ พิซซ่าโรงเรียน
ภาพการสวยนะ
อืม มีความสุขมาก ๆ เลยอ่ะ ขับรถอยู่บนถนนที่อิตาที่ที่เนี้ยเอ่อทัสคานีอ่ะ มันสวยมาก ภูเขามันยิ่งใหญ่ เขียวๆนะ เออ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาจากทัสคานีตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Florence กันต่อ ตอนนี้เรากำลังจะต่อแถวเข้ามาที่นี่ Gallery Accademia งานที่เป็นงานรูปปั้นของพี่ไมเคิลแองเจโลอะค่ะ แต่เราเข้าไปดูข้างในกัน นี่
And you have to know that the statue was commissioned by the board.
การที่เราดูสี่มุมอะ มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันในทุกๆมุม ไมเคิลแองเจโลเขาเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดในทุกๆด้านของเขามากๆเลย แล้วคิดดูอันนี้คือหินก้อนเดียวที่ถูกแกะสลัก รวมไปถึงเรื่องของ balance น้ำหนักอะ คือ รูปภาพมันอาจจะมีน้ำหนักที่เอ็นไปข้างหลังหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีการสร้าง หินขึ้นมา คือเหมือนแบบแกะสลักหินมาเพื่อให้มันรองรับน้ำหนักอะและรูปปั้นอันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นรูปปั้นที่มี anatomy ที่สมบูรณ์ที่สุด พอเราไปรู้มาว่าทำไมมันถึงสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ก็ว้าวอีกนะ คือเขาบอกว่าคุณแองเจโลก็คือแบบไปสำรวจพวก body ของมนุษย์ที่ตายไปแล้วอะเออมาเพื่อมาดูว่าแบบสัดส่วนโครงสร้างมนุษย์มันเป็นยังไง แล้วก็ทำงานชิ้นนี้ขึ้นมา และสิ่งที่เราอยากจะแนะนำนะ ถ้ามาเที่ยวที่ที่นี่ก็คือ จักรยานสามารถไปได้ทุกที่ คือจะบอกว่าขับรถเนี่ยไม่แนะนำเลยแล้วก็แท็กซี่ก็แพงแล้วก็รถติด เพราะว่า one way มันเยอะมาก แล้วก็ถนนมันเล็กคนเดินกระจัดกระจาย แนะนำว่าจักรยานหรือเดินเท่านั้นค่ะ ซึ่งเราค้นพบแล้วว่าการขี่จักรยานแล้วก็เหมาแบบรายวัน one way trip ไปเลยอ่ะโคตรคุ้มใช้ยังไงนั้นก็คือแค่โหลดแอป โหลดแอปไอเนี่ยไอเขาอ่ะเออแล้วก็สแกนนะ เดี๋ยวดู scan to unlock ปึ้ง เหมือนแกล้งอ่ะคนเนี้ย
ฮะ คันนี้สแกนไม่ได้
เอ้า
อืม
เอ้า
เออสแกนไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนมีคนแกล้งเอาเมจิกไปลบ อะไรวะเนี่ย คันนี้มันเป็นไม่ใช่ไฟฟ้า แนะนำว่าให้ใช้ไฟฟ้านะคะ เพราะเนินเยอะมากทุกคน แล้วเราก็จะไปหารถกันก่อน
โอเคนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเออ
เออโอเค นั่นแหละ แนะนำให้ใช้จักรยาน เดี๋ยวเราไปหาจักรยานแล้ว เราต้องไปหาอะไรเย็นๆกินแล้วเราหิวข้าวมากเลย และอีกร้านหนึ่งนะที่เราแนะนำก็คือนี่เลย มีหลายๆคนพูดถึงร้านนี้เราก็เลยต้องจัดซะหน่อย ซึ่งมันก็เป็น home cook แล้วก็ร้านค่อนข้างน่ารักมากๆเลย ไม่ค่อยนักท่องเที่ยวจ๋าอืมแนะนำแนะนำเดี๋ยวรอดูอาหารกันดีกว่า Perfect, thank you. Thank you. สิ่งหนึ่งที่เรามา italy แล้วเราได้เรียนรู้นะ ก็คือเรื่องของการกินข้าวเว้ย เพิ่งรู้ว่าคน italy กินข้าวแบบดึกมาก คือร้านอาหารอ่ะ มันจะเปิดประมาณแบบทุ่ม เออทุ่มขึ้นไปอ่ะ คือเขาเปิดเที่ยงแล้วก็ปิดบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดอีกทีทุ่มหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการชนแก้ว เวลาแบบเราชนแก้วไวน์กับเพื่อนอ่ะ เราจะต้องชนเราจ้องตาเว้ยแบบ ห้ามห้ามแบบมองแก้วหรือมองไปที่อื่นอ่ะ ต้องตั้งใจชนมากๆอ่ะ
เออโชคร้าย
ไม่งั้นเขาบอกว่า you จะ have bad luck เออ โชคร้ายอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เออว่ะ ก็ดีเนาะ มันจะได้แบบ eye contact is the key ชนตาเลย
Uh.
หอมมากเลย หอมจริงน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
หอมน้ำลายไหลเลยเหรอ
โห มาแล้ว น้ำลายไหลเลย อ๋อ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เราไม่เข้าใจเลย ทำไมคน italy ทำอาหารอร่อยมาก
อ่า
อืม Yep. Wow, wonderful. Thank you. Oh. Wow. Buonissimo. Buonissimo. Thank you. อืม
E già da un po' sono in strada con
อันนี้ก็คือ Florentine Steak ค่ะ คือสเต็กที่ขึ้นชื่อในเมือง Florence เขาบอกว่าถ้ามาครั้งหนึ่งเนาะก็ต้องลองกิน เราก็เลยต้องลอง
Mi viene una gran voglia di chiamarla. Luna!
อืม
Sarebbe bello.
สุดจริง อืม
Tu la chiami e lei si affaccia.
ดีมาก ทั้งหมดวันนี้ ร้อยสามสิบสอง นี่เรียกได้ว่าเป็นมื้อที่แพงที่สุดใน italy เลยนะ คือถ้าให้เทียบกันเนี่ย ถ้ากินที่ New York อ่ะ น่าจะมี สามร้อย อย่างต่ำสำหรับมื้อนี้นะ ที่ ร้อยสามสิบสอง แล้วดี <laughs> เขาบอกว่าค่าครองชีพที่ italy แพง เออถูกกว่าที่ New York ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
Bella melodia. La melodia di una fisarmonica. Ad un tratto, come lampare nel mare,